สวัสดีค่ะทุกทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีมังกร และนี่คือดวงประจำเดือนพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ มาเริ่มที่การงานเลยแล้วกันนะคะคลิปยาวเพราะว่าดาวน์โหลดนานมากเลยเน็ตไม่ดี เน็ตมือถือนะคะไม่ใช่เน็ตบ้านนะ จานใช้เน็ตบ้านแล้วยกเลิกไปเพราะว่าเด็กๆออกบ้านไปหมดแล้ว ก็เลยใช้เน็ตมือถือเอานะ ในเดือนนี้งานของคุณอ่า อย่ามัวแต่ซึมอย่ามัวแต่คิดมากรู้จักพลิกแพลงไปตามสถานการณ์นั้นๆอย่าทำตัวลอยชายเอ้อเฮอไปไม่สนใจอะไรมิได้นะคะเดือนนี้ อืม พ่อค้าแม่ขายก็ต้องหมุนเงินให้เก่งอ่าคนทำงานประจำก็ต้องรู้จัก อ่าพลิกไปพลิกมาบ้าง นะคะ ค่อยยังชั่วหน่อยมีตัวนี้ขึ้นมานะคะมีตัวนี้ขึ้นมาค่อยยังชั่วหน่อย นะคะคุณน่าจะ รู้สถานการณ์นั้นเป็นอย่างดี ว่าในสภาพงานปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร อย่าใจร้อนอย่าวู่วามอย่าหุนหันพลันแล่นอย่าเอาแต่ใจตัวเอง รับรองผ่าน แต่ถ้าใจร้อนใจเร็ว นะคะหุนหันพลันแล่น อยากจะทำอย่างนี้ก็ทำอันนี้มิรอด ในเรื่องงานนะคะมิรอดมีปัญหาแน่นอน แต่ตามหน้าไพ่นี้คุณน่าจะรอดพ้นและรู้วิธีการที่จะ ซิกแซกมันยังไงบ้างนะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูเรื่องการเงินค่ะเดือนนี้โอเคดีค่ะ โอเคดีมันมีไพ่ใหญ่ขึ้นมาไพ่การเงินไพ่ใหญ่ขึ้นมานะคะแล้วก็มีตัวนี้เลยไพ่ราชินีขึ้นมาเนี่ยค่อยยังชั่วหน่อยนะคะเพราะนั้นแต่ว่าคุณจะต้อง ต้องแจกแจงทำบัญชีครัวเรือนออกมาดีๆนะ มันมีโอกาสที่คุณจะใช้จ่ายเกินตัวมีอยู่ อืมประโคมเข้าไปใส่ตัวเองเข้าไป เงินไม่พอใช้ระวังด้วยนะคะนะต้องทำบัญชีดีๆจดเลยจดเป็นรายการเลยซื้ออะไรมาบ้างจะได้รู้จะได้เบรกการใช้เงินของตัวเองด้วยนะคะแต่เดือนนี้เงินได้เยอะไม่มีปัญหา ปัญหาแค่เรื่องเดียวคือ มันทำอะไรมันไม่คิดอ่ะมันทำแล้วมันมาคิดอ่ะเนี่ยอันเนี้ย อันนี้เดือนนี้คุณจะเป็นอย่างนี้นะคะ สรุปเรื่องการงานการเงินผ่านไปนะคะต่อไปเรื่องสุขภาพค่ะเดือนนี้อ่า ปวดประจำเดือนอ่า อ่าท้องร่วงท้องเสีย อ่า อะไรอีก เจ็บเข่าเจ็บข้อก็มี นะ ประมาณนี้ เกี่ยวกับในช่องท้องก็มี กรดไหลย้อนก็ใช่ นะคะ แต่ยังไงก็ดูแลตัวเองได้ เพราะว่ายุคใหม่สมัยใหม่ ร้านขายยาอยู่หน้าปากซอยนะคะอสมอยู่ข้างบ้านนะ สบายมากนะคะเพราะนั้นยังไงคุณก็ดูแลดูแลตัวเองได้ นะคะอ่ะ ต่อไปเรื่องความรักค่ะคนโสดในเดือนนี้อาจารย์แนะนำให้คุณโสดต่อไปก่อนนะคะไม่ควรจะรีบมีแฟนในเดือนนี้ถ้าหากมีคนเข้ามาจีบคุณรีบรุด อยากจะได้คุณเป็นแฟนคุณปฏิเสธไปเลยในเดือนนี้ บอกเลยเดือนนี้ เร็วแรง นะ เอออยากจะเป็นแฟนนะก็บังคับให้เป็นแฟนเร็วๆนะคะแต่ถึงเวลาที่ต้องอ่ามีเรื่องที่จะต้องเลิกลากันก็จะแค้นแค้นประมาณนี้อาจารย์ก็คิดว่าคุณไม่ควรจะมีนะเดือนนี้ข้ามเดือนไปก่อน นะคะ ไม่มันมันไม่ไหวหรอกเราอยู่คนแบบนี้ไม่ไหว นะคะ และอีกอย่างหนึ่งห้ามเผลอเป็นความสัมพันธ์ล่ะ นะคะความสัมพันธ์ทางกายห้ามเด็ดขาดนะคะ อย่าอย่าใจอ่อนนะใจแข็งอืม ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้อย่าใจร้อน อย่าตัดสินใจทำอะไรตามใจตัวเอง นะคะ ถ้าหากว่าเราเป็นฝ่ายผิด ก็ต้องให้ขอโทษดีๆพูดเพราะๆหวานๆถ้าอีกฝ่ายหนึ่งยังไม่ยอมคืนดีก็ต้องอดทนทำอย่างต่อเนื่อง ห้ามทักแชทไปด่า ขอคืนดี <laughs> เราขอคืนดีกับแฟนนะคะ ไปด่ามันก็ไม่ใช่ถ้าเป็นอย่างนั้นเราไม่อยากจะได้คืนแล้ว เดือนนี้คุณต้องใจเย็นๆ เดี๋ยวคุณจะมานั่งคิดถึงแฟนเอา นะ ถามว่าตามหน้าไพ่นี้ทะเลาะกันไหมทะเลาะกันแล้ว ทะเลาะกันเรื่องอะไรทะเลาะกันเรื่องของคุณใช้ชีวิตความเป็นโสดของคุณนั่นแหละนะคะซึ่งคุณไม่ได้โสดเนี่ยคุณเป็นแฟนคุณมีแฟนแล้ว ทำอะไรก็นึกถึงแฟนด้วยนะคะ นะ สรุปตามหน้าไพ่นี้นั้น อืม ถ้าหาก คุณมีปัญหาเรื่องการเงิน คุณใช้จ่ายเกินตัวไปนิดนึง อ่าก็ต้องพึ่งโรงรับจำนำเอ่ยอ่าของกงของเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะสองในเรื่องของอ่าสภาพงานโดยรวมทั้งหมดนั้นมันโอเคดีดี ดีมากๆด้วยไม่ใช่ดีธรรมดา แต่ว่าตัวคุณ คิดเร็วทำเร็วหุนหันพลันแล่นไม่ดี มันไม่ดี อย่าคิดว่าจะคิดแบบเป็นแนวทางที่เข้าข้างตัวเองไม่เอา ไม่เอาเป็นไปได้ให้ยึดกฎ กติกาในที่ทำงาน ด้วย นะคะ ส่วนเรื่องอื่นโอเคดีค่ะไม่มีปัญหา คิดว่านะคะ <laughs> คิดว่านะคะคือตัวคุณเองน่าจะเป็นผู้ใหญ่มากพอเป็นมืออาชีพมากพอนะทั้งเรื่องงานเรื่องการเงินเรื่องความรักอะไรคุณน่าจะพอที่จะแก้ไขปัญหาที่เข้ามาได้ นะคะ ไม่ ไม่ไม่ถึงขั้นเหลือบ่ากว่าแรงแล้วก็ คุณน่าจะใช้สติปัญญาของคุณในทางที่ถูกนะคะถ้าใช้ทางนี้ผิดแน่ ผิดแน่อย่าเอาแต่ใจตัวเองก็พออย่าอีโก้สูง นะคะมองรอบตัวมองรอบข้าง บุคคลนะคะใครมีสัตว์ก็มองสัตว์ด้วยแล้วกันนะบางคนเลี้ยงสัตว์นะก็ต้อง ดูให้ครบว่าเอ้ยมันเป็นยังไงเรา แปลกๆอยู่คนเดียวหรือเปล่า คนอื่นเขามองเราแปลกๆหรือเปล่า นะคะ จากสายตาผู้คนที่มองเข้ามานะคะเราจะสามารถ ปรับ ปรับเปลี่ยนตัวเองโดยเร็วโดยฉับพลันได้ นะคะ พลิกแพลงไปตามสถานการณ์นั้นๆ ได้อย่างดีในเดือนนี้คุณจะรอดพ้น นะคะ อ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ